สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านครับแล้วก็ผู้รับใช้ครับแล้วก็ ผู้ที่ไม่เชื่อครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ช่วงที่กลับไปประชุมเนี่ยครับ ช่วงอาทิตย์แรกที่กลับไปประชุม ก็ จะใส่ใจแล้วก็ มั่นใจมากครับ คำของพระเจ้าก็จะอยู่ในใจอยู่ในความคิดแล้วก็ทำตามตลอดครับ แล้วก็จะมีวันหนึ่งครับ น้าได้มาชวนไปอยู่ที่นครนายกครับ ทำบ่อปลาครับทำบ่อตกปลา เลี้ยงปลาครับ ก็ ในความคิดผมคือมันเดินทางไกลครับเดินทางไกลแล้วก็ เราเพิ่งกลับมาหาพระเจ้าด้วย เราเพิ่งกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็ได้ประชุมกับพระองค์ก็มีปัญหามากมายครับในช่วงนั้น รถพังบ้างอะไรบ้างตังไม่มีบ้าง ที่จะเดินทางครับที่จะเดินทางจากนครนายกมาปทุมแล้วก็จากปทุมไปคริสตจักรแบปติสต์ลาดพร้าวครับ แค่จากปทุมไปถึงคริสตจักรลาดพร้าวก็50โล60โลแล้วครับ ก็ มันน่าจะเป็นปัญหาสำหรับผมครับที่ เพิ่งกลับมาร่วมประชุมครับ ผมก็ตัดสินใจครับผมก็ ไม่เอาแล้วครับคือ ไม่เอาแล้วงานที่บ่อปลาครับทั้งที่เมื่อก่อนผมชอบมากครับบ่อปลาบ่อเปิดบ่อตกปลากันอะไรกันครับก็ชอบมากแต่ก็ เลือกพระเจ้าครับเลือกการนมัสการพระเจ้าเลือกการร่วมประชุมกับพี่น้องครับแล้วก็ กลับไปอยู่ใน การดูแลของศิษยาภิบาลซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานไว้ให้ผมครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้พูดเรื่องนี้ด้วยครับ แล้วก็จะร้องเพลงครับวันนี้จะมาร้องเพลงมิตรสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซูครับ พร้อมร้อง ไม่เคยมีมิตรสัตย์ซื่อยิ่งกว่าพระเยซู ผู้ฟังเสียงของข้าที่กำลังทูลขอ ใครไม่รู้ความหนักใจเท่ากับพระเยซู ผู้เดียวเท่านั้นรู้ความต้องการของข้า มิตรสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซู พระองค์ประทาน ให้ใจของข้าเบิกบาน อัศจรรย์ ทรงเป็นสหายนิรันดร พระองค์ ทรงอยู่ด้วยทุกเวลา ไม่เคยมีมิตรสัตย์ซื่อยิ่งกว่าพระเยซู ผู้ไม่เคยอยู่ห่างไกลเมื่อข้าเสียใจ เนื่องด้วยพระเยซูได้ทรงแบกกางเขนไม้ ทรงเต็มใจสู้แบกภาระหนักของข้า มิตรสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซู พระองค์ประทานให้ใจของข้าเบิกบาน อัศจรรย์ ทรงเป็นสหายนิรันดร พระองค์ ทรงอยู่ด้วยทุกเวลา ไม่เคยมีมิตรสัตย์ซื่อยิ่งกว่าพระเยซู ผู้เป็นกำลังวังชาชีวาของข้า โดยพระหัตถ์แข็งแรงนักหนาของพระเยซู ข้าพำนักอยู่จะไม่มีวันลุ่มหลง มิตรสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซู พระองค์ประทานให้ใจของข้าเบิกบาน อัศจรรย์ ทรงเป็นสหายนิรันดร พระองค์ ทรงอยู่ด้วยทุกเวลา เอเมน โดยพระหัตถ์แข็งแรงนักหนาของพระเยซูครับ ผมจะพำนักอยู่กับพระองค์ และจะไม่มีวันลุ่มหลงครับ ขอบคุณในความรักของพระเยซูครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่านครับ เอเมน